This is gonna be too much for us to bear.
สวัสดีครับ พบกับช่อง PaoRacing Channel นะครับผม แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Car Parking นะครับ ก็เมื่อวานนะครับเราก็ได้ทำคลิปเอ่อเป็นรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม สี่ จี แปดสอง นะครับ แต่วันนี้ผมก็ทำคลิป บี เอ็ม อีกคันหนึ่งนะครับ เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม สี่ เอฟ แปดสอง นะครับ ก็วันนี้เราจะทำคลิปสอนจูน บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม สี่ เอฟ แปดสอง คันนี้นะครับ ก็แต่งสวยมากนะครับ ก็ต่อจากเมื่อวาน เมื่อวานน่าจะแต่งสวยกว่าคันนี้ครับ คันนี้น่าจะแต่งสวยก็โอเคครับ ก็มีทั้งติดเอ่อปีกท้ายแล้วก็ติดสติกเกอร์สามสี แล้วก็มาพร้อมกับ M Sport นะครับ ติดบนหลังคานะครับผม แล้วก็อีกอย่างคือฝากระโปรงสีดำ แล้วก็หลังคาสีดำนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูรายละเอียดคันนี้ว่าแต่งอะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวจะคลิกเข้าไปดูนะครับก็รายละเอียดนะครับ ก็แต่งเครื่อง สี่แสน นะครับ แล้วก็ส่วนเทอร์โบ ยาง ท่อ อินเตอร์คูลเลอร์ เบรก กล่องจูน เกียร์ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สูตรจูนนะครับ ก็สูตรจูนเหมือนเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลง ก็ใช้เครื่อง สี่แสน สูตรจูนก็คือใช้ได้เหมือนกันหมดนะครับ โอเค แล้วก็วันนี้นะครับเราก็จะทำคันนี้เป็นคันสุดท้าย เพราะว่าผมยังไม่ได้อัปเดตเกมใหม่ล่าสุด เพราะว่าตอนนี้คนอื่นเขาทำคลิป เอ่อ เขาอัปเดตเกมกันแล้วนะครับ แต่ส่วนผมคือยังไม่ได้อัปเดตเกมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำคลิปคันนี้เป็นคันสุดท้าย เพราะว่าเดี๋ยวผมจะอัปเดตเกมเวอร์ชันใหม่เป็นเวอร์ชัน สี่จุดแปดจุดหกจุดเก้า นะครับ แต่ตอนนี้ผมยังเล่นเวอร์ชันเก่ายังอยู่นะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปสอนจูนคันนี้นะครับ เสร็จปุ๊บก็ผมก็จะทำการอัปเดตเกมใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่สนามนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปตั้งหลักจุดเริ่มต้นสตาร์ทนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะตั้งหลักจุดเริ่มต้นตรงนี้นะครับผม โอเค อย่างแรกนะครับ เราต้องเบิ้ลเกียร์ว่างนะครับ เพื่อให้ออกตัวได้เร็วนะครับ แล้วก็ใส่เกียร์ดีนะครับผม ออกตัวแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ดิฟโหมดนะครับ เพื่อให้รถทำความเร็วขึ้นนะครับ วิ่งต่อยาวๆเลยนะครับ แป๊บเดียวห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยห้าสิบสาม น่ามันจะถึงห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ ได้เลขตองห้านะครับ อ่า ห้าห้าหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โอเค ก็ทำความเร็วอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งกลับนะครับ จะลองดูว่าคันนี้จะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวขากลับผมจะลองอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปแล้วนะครับ โอ้โห เรียบร้อยนะครับ พังยับเยินนะครับ เราต้องเอารถไปเข้าอู่นะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับ ก็จบสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็วันนี้ผมก็ได้ทำคลิปเอ่อสอนจูน บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม สี่ เอฟ แปดสอง ครับ ก็ถ้าน้องๆคนไหนชอบรถคันนี้สีนี้นะครับ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวสำหรับเอ่อคลิปหน้านะครับ ผมจะอัปเดตเกม Car Parking เป็นเวอร์ชันใหม่ เป็นเวอร์ชัน สี่จุดแปดจุดหกเก้า นะครับผม ก็วันนี้เราก็ได้ทำคลิปสอนจูนรถคันนี้เป็นคันสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะอัปเดตเกมใหม่นะครับ ก็โปรดอย่าลืมติดตามช่องผมด้วยนะครับ ก็สำหรับ PaoRacing Channel ก็ขอเพียงจบลงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ